เทรนพีซี ครับวันนี้เราพบกับ SP ของเราจากอีสานครับเดี๋ยวขอเชิญให้พรแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะพรค่ะอัจฉราภรณ์ใจดี SP ภาคอีสานนะคะ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดของเราค่ะ ร้อยเอ็ดพลาซ่านะคะตอนนี้ก็มีความมุ่งมั่นในการทำงาน และเป้าหมาย
ครับผม
เราจะต้อง
อืม
เราจะต้อง ทะลุจุดมุ่งหมายให้ได้นะคะในการทำตัวเลขนะคะคุณกนกค่ะ
ครับผม ดีมากเลยฮะ คราวนี้เราถามคำถามนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
ว่าพรเนี่ยจากเดิมเป็น PC ใช่ไหมตอนแรก PC แล้วก็ถามนิดนึงว่าเราก้าวเข้ามาสู่
ใช่ค่ะ
SP เนี่ยขึ้นมาได้ยังไงแล้วก็มีอะไรเป็นแรงบันดาลใจเหรอถึงได้ เราสามารถที่จะก้าวมาสู่ตำแหน่งบทบาทนี้ได้
อ๋อคือบทบาทตรงนี้ก็คือหนึ่ง เราต้องใช้เวลานะคะที่จะมายืนอยู่ตรงนี้หนึ่งเราจะต้องรักองค์กร ของบริษัทก็คือบริษัท Golden Bowl นี่เองก็คือโบลิ่งนะคะ มีแรงผลักดันก็คือเราต้องทำเป้าหมายและยอดขาย และใช้เวลานะคะคุณกนก
อื
ค่ะ
ม
ที่จะมายืนอยู่ตรงนี้
ครับ
ค่ะ
แล้วมีความแตกต่างอะไรไหมฮะระหว่างพนักงานที่เขาเหมือนกับว่ายืนบนเคาน์เตอร์ธรรมดากับการที่เรา ต้องสวมวิญญาณนักขายมืออาชีพใช่ไหมครับเออรู้สึกว่ามันแตกต่างกันนะระหว่างสองคำนี้
ใช่ค่ะการ แตกต่างค่ะคุณกนกค่ะ
อืมยังไงฮะยังไงฮะ
คือแตกต่างก็คืออย่างกับที่ เราสร้างลูกค้านะคะการขายไม่ใช่เรื่องยากนะคะการขายไม่ใช่เรื่องยากแต่ว่าการที่จะเทรนคนน่ะ
อืม
เรื่องยากไหมมันก็ไม่ยากนะคะคุณกนก
อืม
แต่ว่าอย่างมืออาชีพเนี่ยอย่างลูกค้าเข้ามาปุ๊บเราต้องสวัสดีลูกค้าและยิ้มแย้มแจ่มใสในการบริการนะคะ
อืม
ถ้า ไม่ใช่มืออาชีพ เขาจะนั่งเฉยๆลูกค้าเดินผ่านมาไปผ่านมานี่ไม่สวัสดีเลยว่าใครๆก็
อืม
ไม่อยากเข้าในเคาน์เตอร์ของตัวเองนะคะต้องสวัสดีและ ยิ้มแย้มแจ่มใสให้ลูกค้า
อืม
และก็แนะนำสินค้านะคะ
อืม
อย่างกับ การที่ว่า PC ที่ ไม่ใช่มืออาชีพนี่ก็คือนั่งเฉย นั่งเฉยลูกค้าจะเดินผ่านไปผ่านมา ก็ไม่สนใจก็ไม่มีใครอยากจะเข้าในเคาน์เตอร์ของตัวเองนะคะคุณกนกค่ะ
อืม อืม ครับก็คือถ้าเกิดว่าเรานั่งเฉยๆ เราไม่สนใจอะไรเลย แล้วก็เราจะขายได้ไหมเนี่ย <laughs> ขายไม่ได้แน่นอนอย่างนั้นนะ
ขายไม่ได้ค่ะคุณกนก นอกจากจะสวัสดีลูกค้าต้องว่า
อื ม
นี่นะเป็นสินค้าของโบลิ่งนะคะ
อ่า
มีความดียังไงแตกต่างกันยังไง
อืม
เนื้อผ้าเป็นยังไงใส่แล้วสบายไหมนะคะ
อ๋อ
ต้องบอกลูกค้าว่าเราต้องรู้จักตัวสินค้าของตัวเองให้ดีที่สุด
ครับ
เราถึงจะ train น้องได้
คือปกติ SP เนี่ยเขาจะมีอาวุธของเขาเองนะหมายความว่าเขามีความเชี่ยวชาญบางอย่างที่ทุกคนมีที่ไม่เหมือนกับนักขายทั่วๆไปอย่างที่ว่ามันนั่งเฉยๆแล้วก็หรือว่ารอนั่งนั่งนั่งนอนหรือว่ายืนรอคนอย่างเงี้ยถามว่าอาวุธของพรเนี่ยคืออะไรถ้าเราบอกว่าเอ้ยอาวุธของเราคือความสามารถพิเศษของเราทำให้เราก้าวมาจุดนี้ได้เลยว่าจุดเด่นของเราหนึ่งหรือสองจุดเนี่ย
ทุก
น่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนที่ดูคลิปเนี้ยสามารถที่จะเรียนรู้จากเราได้
ก็คือมันจะต้องมีแรงผลักดัน ถ้าเราสร้างยอดขายได้ เราจะต้องทำเงินได้นะคะ
อืม
แล้วก็มันจะมีความที่ว่ากระตือรือร้นในการขาย เพราะว่าหนึ่งได้เราได้คอมมิชชั่น ได้คอมมิชชั่นแล้วเสร็จถ้าเราไม่สนใจคอมมิชชั่นจะมาได้อย่างไร
อืม
แล้วเงินมันจะเข้ากระเป๋าได้อย่างไรนะคะ แต่ว่า ถ้าเราบอกว่าลูกค้า สวัสดีลูกค้าลูกค้าสนใจตัวไหน หรือว่าถ้าไม่มีสินค้าเราก็สามารถที่จะโอนจากที่อื่นมาให้ได้
อืม
นะคะ แล้วก็ขอเบอร์โทร ขอไลน์ลูกค้าในเมื่อได้สินค้ามาแล้ว เราก็ต้องโทรหาลูกค้า ว่าวันนี้นะคะคุณเข้ามาได้นะคะ มีสินค้ามาแล้ว
อืม
นั่นแหละคือตัวเลขมาแล้วเห็นชัดๆเลยว่าตัวเลขมาแล้วนะคะ
อืมดีฮะ
ค่ะ
แล้วจุดเด่นที่สุดของพรเนี่ยคืออะไรที่ไม่เหมือนใครเลย
คือ
อืม
ต้องคุยกับลูกค้าให้ได้ ต้องแนะนำลูกค้าให้ได้ คือเข้ามาแล้ว ลูกค้าไม่ได้ไปมือเปล่าแน่นอน
อ่า
จะต้องมีติดไม้ติดมือ มี product บ้าง มี flash sale บ้างนะคะ
ใช่
ค่ะ ก็คือ product นี่ก็คือว่ามีโปรโมชั่นรายการลด 50% ซื้อ 1 ชิ้นลด 30% ซื้อ 2 ชิ้นลด 50% ไม่ปล่อยเลยค่ะไม่ปล่อยเลย
คือพรจะไม่ปล่อยเลยใช่ไหม ไม่ปล่อยเลยอ่า
ต้องลูกค้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยต้องมีติดไม้ติดมือต้องเอาให้อยู่ค่ะ
เราก็ต้องจับให้อยู่เลยอ่า อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าบางคนเขาเกรงใจลูกค้าอย่างเงี้ยเออเราจะทำยังไงดี
อ๋อไม่
ไม่กล้าคุยไม่กล้า ชวนให้ติดไม้ติดมือซื้อของอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อไม่ได้ค่ะ เราต้องคุยกับลูกค้าแนว คือโน้มน้าวลูกค้าว่าสินค้าตัวนี้มาใหม่นะคะคุณ มาใหม่นะคะใส่ดีมากเลย ไม่ยับ
อืม
หรือว่าซักซักสะบัดตากไปเลย
อื
ค่ะ ไม่ต้องรีดนะคะ
ม
ไม่ต้องเสียเวลานะคะค่ะ
อืม อืมก็คือเราก็อย่าไปเกรงใจลูกค้า
นี่ ค่ะ ไม่ต้องเกรงใจลูกค้าค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วลูกค้าเคยบ่นเราไหมว่าเราไม่เกรงใจเขาหรือว่า
คือ อ๋อลูกค้า
หรือเขาก็โอเค
คือส่วนมากลูกค้าชอบนะคะ
ลูกค้าชอบอื
ชอบว่าเนี่ย
ม
น้องแนะนำพี่ได้ดีมากเลยนะ
อ่า
อย่างกับกางเกงสแล็กสีดำของเราอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า
ไม่ต้องปรับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ
อื
เพราะว่ามันจะทำให้มันซีดไว
ม
ไม่ต้องปรับแล้วก็เวลารีดด้านในไม่ต้องรีดด้านนอกเพราะรีดด้านนอกแล้วมันจะขึ้นเงานะคะ
อืม ครับผม
ค่ะซักซักสะบัดตากไปเลย
ดีครับยอดเยี่ยมนะครับสุดท้ายมีอะไรฝากให้กับ
ค่ะ
PC ใหม่ๆหรือ PC ที่ ยืนอยู่นานๆแล้วก็ยังทำยอดไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วมีเคล็ดลับอะไรจะฝากอะไรไว้ไหมครับ
อยากให้น้องๆถ้าอยากตัวไหนสินค้าตัวไหนที่ไม่มี ก็โทรมาหาพี่พร SP ได้ภาคอีสานไม่ต้องเกรงใจพี่พรหาให้ได้แน่นอนอย่างกับลูกค้าต้องการกางเกงไซส์30สีนี้รุ่นนี้นะคะ โทรมาได้เลยค่ะยินดีที่จะช่วยเหลือนะคะยินดีที่จะหาสินค้าให้เติมเต็มให้กับน้องๆเพื่อที่จะ ให้ลูกค้าตอบสนองลูกค้าที่ต้องการค่ะคุณกนก
ครับผมและนี่คือเปิดเทคนิคเทรน PC ครับหวังว่าเราคงได้ประโยชน์นะครับขอบพระคุณครับที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ